สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่า สมาชิกใหม่นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ฮะก็ยังเป็นสูตรเก่าอยู่นะฮะ สูตรเก่าส่วนมากจะเป็นข้างบนหมดนะฮะสมาชิกนะส่วนมากจะเป็นข้างบนนะครับ ฉะนั้นสอง สาม สามสี่คลิปแล้วหลังจากหวยออกนะครับ <coughs> ก็ลงให้สูตรเก่า ทั้งหมดเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นสูตรเก่าอีกนะฮะสูตรหลักร้อยบนกับสิบบนเท่านั้นสูตรเดินยาวๆนะสูตรปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ผมย้อนให้ดูแค่นี้นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวด นะแล้วก็แปดงวดงวดที่ผ่านมานะฮะลงให้จริงนะเป็นงวดแรกแต่สูตรนี้ผมเคยลงให้ไปแล้วนะในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเป็นสูตรสี่ตัวนะ ผมก็เลยงดลงนะแต่สูตรเข้าตลอดนะเลขสี่ตัวนี้นะครับ เฉพาะหลักนะสมาชิกนะสูตรร้อยบนกับสิบบนไม่เกี่ยวกับหลักหน่วยบนนะครับ <coughs> แล้วก็มาดูสูตรร้อยบนสิบบนเหมือนกันเดินดีอันนี้ก็จะเป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะฮะ นะครับแต่จะเป็นเลขหลักเลขสองตัวมาหนึ่งตัวอันนี้กระชับหน่อยนะฮะสูตรนี้ นะครับ แต่สูตรนี้ นะครับตัวเลขจะเยอะหน่อย นะครับแต่ก็ชัวร์นะครับงวดที่ผ่านมามาที่เลขเก้านะครับผมนี้เป็นหนึ่งกับสองที่หลักร้อยแต่มาที่เลขเก้า นะครับก็เข้านะก็เดี๋ยวมาเทียบ ให้ดูทั้งสองสูตรเลยนะฮะสูตรร้อยบนสิบบนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่อง แอดทร ชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะฮะมาฟังคำเตือนต่างช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะ อ่ะมาดู นะ สูตรร้อยอ่าสูตรร้อยกับสิบบนสูตรเดินยาวๆนะฮะ เฉพาะหลักนะฮะเฉพาะหลักสูตรเฉพาะหลักไม่เกี่ยวกับหลักหน่วยนะครับ งวดที่ผ่านมา เลขสี่ตัวนะฮะ เลขเก้าหนึ่งสองสามนะครับ ผลออก เก้า ศูนย์ หก เก้าศูนย์หก เน้นเป็นที่หนึ่งกับสองนะฮะงวดที่ที่ผ่านมาหลักร้อยผมเน้นหลักร้อยที่ หนึ่งกับสอง ประมาณที่เลขเก้า ครับ หลักร้อย ร้อยสิบเท่านั้นนะฮะสำหรับสูตรนี้นะ สูตรเฉพาะหลักอ่ะ ก็ลงจริงให้งวดแรกก็ถูกนะครับ <coughs> งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันฮะสมาชิกสูตรเก่า อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับอันนี้ของงวดที่ผ่านมา อันนี้ของงวดนี้วิธีทำนะฮะนำหลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้ง มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลขแปดคงที่ นะครับเอาบวกกันดูหนึ่งบวกหนึ่งลงท้ายเลขสอง สองบวกเจ็ด ลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกเจ็ดนะลงท้ายเลขหก หกบวกเจ็ดนะครับลงท้ายเลขสาม สามบวกเจ็ดนะครับลงท้ายเลขศูนย์นะ ศูนย์บวกเก้า ก็ลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกแปดคงที่นะเก้าบวกแปดนะ ก็จะลงท้ายเลขเจ็ดฮะตำแหน่งแรกเจ็ดบวกเพิ่มเป็นสองแต้มเจ็ด ก็ได้เก้า เก้าบวกเพิ่มไปหนึ่งก็ได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกเพิ่มไปหนึ่ง ก็ได้เลขหนึ่งอ่าเลขสี่ตัวนี้ ครับ <coughs> อันนี้บวกสอง บวกหนึ่งบวกหนึ่ง ครับ ถ้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งครับงวดนี้เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะต้องมีติดที่ นะครับหลักร้อยกับหลักสิบเท่านั้นไม่เกี่ยวกับหลักหน่วยบนนะฮะ มาได้เฉพาะหลักร้อยบนกับหลักสิบบนเลขสี่ตัวนี้ นะครับอ่าแคปสูตรไว้นะสมาชิกนะแคปสูตรไว้ คิดว่าตัวไหนจะมาส่วนตัว นะผมชอบเลขเจ็ดนะ ผมชอบเลขเจ็ด นะครับที่หลักร้อยนะสมาชิกนะงวดนี้ นะครับ ไม่รู้จะมาเปล่านะนะครับให้ชอบส่วนตัว เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง พิจารณากันนะครับใครชอบก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดที่สองนะงวดประจำวันที่ นะครับ สอง ทับห้า ทับหกหกนะครับ อ่ะตามนี้เลยนะครับ สูตรที่หนึ่งผ่านไปในคลิปนี้อ่ะมาดูสูตรที่สอง อ่ะสูตรเดียวกันฮะชื่อสูตร ชื่อสูตรก็คือสูตรร้อยกับสิบบนนะครับ เดินดีฮะ เป็นสูตรเก่าสูตรระยะ สูตรอาจจะสั้นกว่าสูตรนี้นะ นะ สูตรนี้อาจจะสั้นกว่านะเดินมาประมาณสิบกว่างวดสำหรับสูตรนี้ นะครับ ก็มาเขียนนะ ใส่กระดาษให้สมาชิกได้รับชมกันใหม่นะฮะ รีรีทายสูตรเก่าพูดง่ายๆนะครับไอ สูตรเก่ามันจะเข้าเยอะฮะแต่ผมไม่ไม่เคยนำมาลงนะฮะผมก็จะชอบทำสูตรใหม่ไปเรื่อยๆนะ <laughs> สูตรเก่าเข้าก็ไม่นำมาต่อยอดให้มีฮะแต่ก่อนนี้นะปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าประจำฮะสูตรไหนเข้าไม่ชอบนำมาต่อยอดนะ ก็ทำไปดูก็เข้ามาตลอดครับ ถือโอกาสรีทายสูตรเก่าสองตัวมาหนึ่งตัวสูตรหลักร้อยกับสิบบนนะครับ วันแรกสูตรได้สามกับสี่มันออกสี่หนึ่งหนึ่ง สี่ฮะมาที่หลักร้อยนะครับสี่มาที่หลักร้อย นะครับ <coughs> ถูกงวดที่หนึ่งนะครับถูกงวดที่หนึ่ง งวดที่สองฮะสูตรได้สามกับสี่อีกอะพอดอกสี่หนึ่งเจ็ดเลขสี่ฮะมาที่ หลักร้อยบน ถูกงวดที่สองผมย้อนให้ดูแค่หกงวดพอนะฮะจริงๆแล้วสูตรนี้จะเดินยาวครับ เดี๋ยวผมแจกสูตรสมาชิกก็ลองนะครับ คำนวณย้อนขึ้นไปดูเข้ากี่งวดจริงนะครับ เอางวดที่สามนะสูตรได้ห้ากับหกพอดอกหกห้าสอง อ่ะงวดนี้นะฮะ ก็มาครบนะฮะที่ร้อยกับสิบเป็นสูตรร้อยกับสิบนะสมาชิกนะเป็นสูตรร้อยกับสิบ มาครบที่ร้อยสิบครับ ถูก เป็นงวดที่สาม ใครชอบสูตรนี้ก็เตรียมแคปสูตรไว้นะฮะ เตรียมแคปสูตรไว้ได้เลย เอามาต่อกันงวดที่สี่งวดที่สี่สูตรได้เจ็ดกับแปดพนออกแปดเจ็ดสาม ก็มาครบเหมือนเดิมฮะทิ้งทั้งสองตัวเลยครับ สูตรสูตรเนี้ยนะฮะจะเป็นสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนะสมาชิกนะจะเป็นสูตรสองตัวมาหนึ่งตัว อันนี้ก็คือสูตร ครับ สูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสมาชิกนะ เฉพาะครับหลัก ร้อยกับหลักสิบบนเท่านั้นนะครับ เฉพาะหลักร้อยกับหลักสิบบน อ่ะ งวดต่อมาสูตรที่อ่ะสูตรที่ถี่นี่ได้เจ็ดกับแปดเลยก็มาครบนะครับ ที่ร้อยกับสิบอีกนะครับ งวดที่สี่ครับ งวดที่ห้า งวดที่ห้าสูตรได้เก้ากับศูนย์ครับผลออกเก้าศูนย์เจ็ดอ่ะก็มาครบอีกฮะสองตัว มาทั้งสองตัวเลย ถูก งวดที่ห้า ใครชอบสูตรก็แคปไว้ใครไม่ชอบก็มองผ่านนะทำตามสูตรเท่านั้นมาไม่มาไม่รู้นะครับต้องไปวัดดวงกับกองสลากอีกทีหนึ่งอ้าวงวดที่ผ่านมาสูตรได้เก้ากับศูนย์ออกเก้าศูนย์หก มาอีกครับครบอีกที่ หลักสิบกับหลัก ร้อยฮะ หลักสิบกับหลักร้อย ถูก เอาว่าที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเอาไปดูครับไปดูวิธีทำกัน ครับดูวิธีทำกัน ร้อยกับสิบ ปนนะฮะอันนี้ฮะแคปสูตรไปเลยวิธีทำง่ายๆนะสำหรับสูตรนี้ นะฮะนำเลขเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองฮะมาตั้งไว้เลขสามตัวท้ายครั้งที่สอง งวดที่ผ่านมานะครับก็ก็คือเลขห้าห้าหนึ่งนะครับ เลขสามตัวท้ายครั้งที่สองออกห้าห้าหนึ่งเอาห้าห้าหนึ่งมาตั้งไว้ ก็เอาหลักสิบนี่แหละฮะหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองนี้ บวกกันสองครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่แล้วมาบวกเลขหนึ่งคงที่ นะครับ บวกกันดูนะสมาชิกนะ ห้าบวกห้าลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งครับ ศูนย์บวกหนึ่ง เท่ากับ เท่ากับหนึ่งฮะหนึ่งเป็นตำแหน่งแรก นะครับที่หลักสิบกับหลักร้อยหนึ่งบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็ได้เลขสองอ้าวงวดนี้ฮะได้หนึ่งกับสองนะสมาชิกนะ ได้หนึ่งกับสองสมาชิกคิดเห็นเป็นประการใดนะฮะ ก็ ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเทียบกับสูตรแรกให้ดู สูตรมันชนกันที่เลขหนึ่งนะสมาชิกไม่ใช่เลขเจ็ดแต่ผมชอบเลขเจ็ดนะ เลขหนึ่งฮะเลขหนึ่งจะมาที่หลักร้อยเปล่าสมาชิกถ้าไม่มาหลักร้อยก็มาหลักสิบแล้วอะ งานนี้นะฮะ <laughs> เอาหนึ่งกับสองเลย วันนี้หนึ่งกับสอง นะครับ พิจารณาเอานะครับ อ้าวรีทายลงสูตรเก่าลงให้เป็นงวดแรกงวดประจำวันที่ สิบหกทับ เออ โทษทีฮะสมาชิกดีว่าเอาปากกาเอ้ยเอา เอาดินสอ ดินสอเขียน โทษทีฮะ งวดประจำวันที่สอง ห้าทับหกหกอ่านะครับ อ่ะทีนี้ผมเทียบชนให้ นี่ฮะ เทียบชนให้งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ นี่ฮะ อ่ะก็ลองย้อนขึ้นดูก็แล้วกันชนกัน นะฮะ ชนกันชนกัน ชนกันอ่ะงวดนี้ชนกันที่เลข หนึ่งนะครับหนึ่งนี้มาที่หลักร้อยกับหลักสิบนะเลขหนึ่งใครดับก็บะอ่าอย่าเพิ่งดับนะเลขหนึ่งนะฮะ ชนกันเอาเลขหนึ่งวางไว้ที่หลักร้อยกับหลักสิบก็แล้วกันงวดที่จะถึงนี้นะฮะตามสูตรนะสมาชิกนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ นะครับจะเป็นสูตรไหนก็ฝากติดตามด้วยสูตรเก่ายังไม่หมดนะฮะเหลืออีกสามสูตรนะสูตรเก่า นะเดี๋ยวผมจะ อ่าเอาสูตรล่างมาให้ดูนะฮะพรุ่งนี้นะสมาชิกนะก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ